ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับหรือ เอฟ ซี ชาติเนี่ยก็ง่ายๆเลยไปซื้อได้ที่แมคโครนะครับใช้เป็นชุดเครื่องยาแบบนี้สะดวกทุกวันนี้นะครับมีซื้อที่ แมคโครแต่พิเศษตรงที่ว่าในซองเนี่ยจะไม่มีอ่าเป็น ตัว อันนี้เขาเรียกว่าตังกุยโสมตังกุยอันนี้ อันนี้ลูกซื้อมาเป็นต่างหากอันนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโสมตังกุยนะครับ นี่นะฮะ แล้วเป็นขาแฮมยูนาน ตัวนี้ก็จะเป็นลำไยอบแห้งนี่นะครับลำไยอบแห้งไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นลำไยอบแห้งแบบจีนนะครับ แล้วในตัวเครื่องยาเรามาดูกัน อ่ามาดูกัน ตัวเครื่องยาจีนนะครับที่ที่อ่าที่เราซื้อมาเนี่ย เขาจะมีเป็นแบบเห็ดหอมมาให้แค่นี้ อย่างนี้นะครับ แค่นี้เชฟชาติจะไม่ใส่นะครับเชฟชาติ มีเห็ดหอมที่ตุ๋นมาเรียบร้อยนะครับอย่างนี้เดี๋ยวจะมาแจกสูตรวิธีการตุ๋น เห็ดหอมแบบจีนแบบภัตตาคารเลยนะครับแล้วในซองนะครับอ่ะมาดูกัน นี่ในซองนะครับ ในซองก็จะเป็นหวยซัว นี่นะหวยซัว ปักคีตัวนี้ปักคีนะครับ แล้วก็จะเป็นตังเซียมตัวนี้เป็นตังเซียมนะครับ แล้วก็จะเป็นเง็กเต็กอันนี้คือเง็กเต็กอย่างนี้นะฮะ แล้วเป็นเกากี้ ตัวนี้คือเกากี้นะครับนี่นะครับ ผมจะใส่ลงไปสองซองเลยเพราะทำให้คุณแม่ทานเครื่องยาจีนดีมาก บำรุงร่างกายลงไป ซุปก้อนหมูลงไปสองก้อนนะครับสำหรับน้ำประมาณสามลิตร นี่นะฮะประมาณนี้เห็ดหอม รวมถึงเยื่อไผ่อันนี้คือเยื่อไผ่นะครับ ลงไปได้เลยครับ ผงปรุงรสนิดนึงนะครับลงไปไม่ต้องเยอะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอ่าประมาณนี้เกลือก็ประมาณสัก สองช้อนชานะครับลงไปก่อน ตัวขายแฮมยูนานนะครับจะมีรสชาติที่แบบค่อนข้างที่จะนัวอยู่แล้วนะครับ เราจะใช้รสชาติจากเครื่องยารวมถึง อของขายแฮมยูนานเป็นตัวชูโรงเลยนะฮะ แล้วก็ ความหวานของจากกระดูกซี่โครงหมู นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนนี่นะครับทำให้คุณแม่ทานครั้งแรกเลยนะครับรอนิดนึงคุณแม่
จิ้มติ
ให้ซิมจ้ะให้ซิมจ้ะ อ่าซิมให้ซิมร้อนเด้อเปล่าน้อยนี่นะครับ วันนี้มาทำให้คุณแม่ทานก็แบบ
โอ้ อร่อยอยู่จ้ะ
อร่อยจริงไหมเนี่ย
อร่อย
อ่า
ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อลูกเอ้ย
นู่นบอก เอฟ ซี ให้เอฟ
เออ
ซี เข้าด้วย
เอฟ ซี ด้วยให้เชฟชาติด้วย
ครับผม
เออให้เดินทางปลอดภัยโชคให้ลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ลูกเอ้ยอืม สิ่งใดก็ให้สมปรารถนาอย่าจะได้มีอุปสรรคติดขัดเด้อลูกเอ้ย อืม สมความมุ่งหมายให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
อ่าครับ
จ้า
โอเคเนาะนี่เนอะฝากไปทำทานกันนะครับอ่าไปง่ายๆเครื่องยาจีนก็ไปซื้อที่แมคโครได้นะครับที่แมคโครมีขายหมดเลยนะครับก็เอาไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้หมดเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อน ไว้ไว้ อี พี หน้าสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า